เปิดคำสัญญาพีชานนท์หลังคุกเข่าขอแพทณปภาแต่งงาน ถือเป็นการเปิดปีใหม่ที่ดีเมื่อพีชานนท์ได้ออกมาเผยภาพที่ทุกคนรอคอยมานาน กับการที่พาแพทณปภา ล่องเรือบนเลคโคโมประเทศอิตาลีและพีก็คุกเข่าขอแพทแต่งงานเมื่อวันที่ 18 ตุลาคม 2566 เวลา 16:06 น.โดยที่แพทเองก็เขินมากแทบไม่ได้เตรียมตัวมาก่อน ท่ามกลางความสวยงามของภูเขาวิลล่า และน้ำทะเลสีเขียวเป็นบรรยากาศโรแมนติกสมกับที่รอคอยมากๆ และพีก็ได้เขียนแคปชั่นเป็นภาษาอังกฤษ เป็นคำสัญญาที่พีให้กับแพทให้ทุกคนได้รับรู้และเป็นพยานไปด้วยกันว่า Thank you so much for everything. I promise I will look after and take care of you two to the best I can. ขอบคุณมากสำหรับทุกสิ่งฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลและดูแลคุณสองคนให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยก่อนหน้านี้แพทเคยไลฟ์และพูดว่าแพทมีแหวนวงหนึ่งน้ำหนัก2 กะรัตอยู่แล้วแพทก็เลยพูดลอยๆว่าถ้าจะได้อีกวงก็ต้องน้ำหนัก3 กะรัตและเป็นไปตามนั้น เมื่อพีชานนท์เป็นผู้ที่มอบแหวนวงนี้ให้กับแพทเป็นคำแทนใจว่าจากนี้จะรักกันไปจนสุดหัวใจยินดีมากๆเลยค่ะ